น่ารักมาก น้องสายฟ้ารับบทนายทหารซ่อมรถ เล่าอาการรถพังเป็นฉากๆ ไม่ว่าจะขยับตัวหรือทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปสมดจริงๆ สำหรับคู่แฝดซุปตาร์ น้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยา และน็อตวิศรุต แม้ตอนนี้จะเริ่มโตเป็นหนุ่มวัย 3 ขวบแล้ว แต่นับวันยิ่งมีแฟนคลับเพิ่มขึ้น และไม่ว่าแม่ชมจะลงรูปหรือคลิปโมเมนต์อะไรของลูกชาย ก็มักจะได้ feedback ดีๆ กลับมาอย่างถล่มทลายตลอด ล่าสุดแฟนๆ ก็ได้แชร์คลิปน่ารักน่ารักของพี่สายฟ้า มาในลุคหนุ่มทหารช่างซ่อม กำลังซ่อมรถเบนซ์สีขาวคันหรู พร้อมกับบอกเล่าอาการรถที่มีปัญหา ว่าเสียปกติ แต่ที่ฮาลั่นสุดๆ เมื่อถามว่าแล้วถ้าเสียไม่ปกติล่ะ พี่สายฟ้าดันตอบว่า พังนิดหน่อย งานนี้พี่ๆแฟนคลับได้ยินแล้วก็อดจะหัวเราะ อดเอ็นดูไม่ได้จริงๆ
มันก็พังปกติปกติ
พังปกติปกติเหรอ แล้วพังปกติปกติก็ซ่อมยังไงอ่ะ คุณสายฟ้ากำลังทำอะไรครับ
ชอบอีกเหรอ
ซ่อมอะไรนะครับ ไหนอีกข้างหนึ่งสิครับ โอเคครับ รถอาการเป็นยังไงครับ คุณสายฟ้า
ก็ยังไม่เห็น
เห็นยังครับ
ยังครับ
ยังครับ รถอาการเป็นยังไงครับ
เสีย
เสียยังไงครับ
ปกติ
เสียปกติ โอเค แล้วเสียไม่ปกติมันเป็นยังไง
พังนิดหน่อย
พังนิดหน่อย โอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ